วันนี้ผมมีเรื่องที่จะ มา เล่าให้ฟัง <laughs> ไม่ใช่เล่าดีแบบมาแบบยังไงอะ มาแชร์ให้ฟังดีกว่านะ มีเพื่อนใน Facebook คนหนึ่ง เขาได้โพสต์ไว้ว่า สมมุติชอบใครสักคนหนึ่ง แล้วก็คุยกับเขาอย่างเงี้ยคุยเขาดีๆแล้วอยู่มาวันหนึ่งอะ เราได้รู้ว่าเขามีคนในใจอยู่แล้ว แล้วคุณจะทำยังไงอันนี้คือเขาโพสต์ไว้อย่างนี้นะ แล้วคุณจะทำยังไง ผมก็เลย มาทำคลิปนี้ เป็นในมุมมองของผมแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีมุมมองแบบไหนยังไงก็ เม้นมา ได้ครับแลกเปลี่ยนความรู้กันครับผมอาจจะรู้อีกมุมนึงเพื่อนๆอาจจะคิดอีกมุมนึงอะไรเงี้ย วันนี้ผมจะลองพูดในมุมของผมดูนะผมจะคิดว่า ถ้าเขามีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้วคุณจะทำยังไงใช่ไหม ถ้าเป็นผมผมจะแบ่งออก เป็น2แบบนะสำหรับผมนะอันนี้คือย้ำว่าสำหรับผมนะ คือ คนคนนั้นที่จะมาคุยกับเราเนี่ย มันต้องมีแบบ แบบที่1เขาอาจจะแบบมาคุยกับเรา ก่อน แล้วเขาค่อยแอบไปมีคนที่อยู่ในใจอีกคนนึง คนที่อยู่ในใจก็คือแบบพูดง่ายๆคือเหมือนกิ๊กอีกคนนึงอะไรนะ แล้วเขาค่อยแอบไปมีคนในใจอีกคนนึงเนี่ย อันที่2ก็คือ เขาอาจจะมีคนที่อยู่ในใจเขาอยู่แล้ว ก่อนเรานะ แล้วเขาค่อยมาคุยกับเราอย่างนี้ อันนี้คือแบบที่2ส่วนแบบแรกผมคิดว่าถ้าเขามาคุยกับเรา โดยที่ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้คุยกับใครนะเขามาคุยกับเราปุ๊บ แล้วเขาก็มาคุยกับเราอยู่ดีๆแล้วเขาก็ไปแอบ มีคนที่รู้ใจไปแอบมีกิ๊กมีอะไรอย่างนี้ดีกว่าพูดง่ายๆคือไปแอบมีกิ๊กดีกว่า อันแรกนี่ค่อนข้างที่จะแบบ โว้ว หนักอยู่นะ <laughs> ก็ไม่ใช่หนักก็ถือว่าเป็นค่อนข้างที่มันก็ไม่ถูกต้องอยู่ดีเลยนะสำหรับผมคิด ก็คือ ถ้าเป็นผมผมก็จะ ใช้เหตุและผลนะที่มันเพียงพอ ก่อน ว่าคนเรา ถ้าผิดพลาดครั้งแรกมันก็ต้องมีให้อภัยเป็นครั้งที่2ใช่ไหม แล้วก็ต้องมาฟังเหตุผล ข้อแรกนะ ข้อแรกสำหรับผมก็คือ ต้องใช้เหตุและผลที่ดีพอแล้วก็ต้องมีการให้อภัยใช่ไหมครับ ครั้งแรก2ครั้งอะไรก็ว่าไปถ้าเหตุผลที่ดีพอ มันต้องแบบเขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะสำหรับผมนะมันละเอียดอ่อนอยู่เราก็ต้องแบบ ก็ หลักๆก็ต้องเป็นเหตุและผลแล้วเนาะต้องใช้เหตุและผลที่มันดีวิเคราะห์อะไรที่มัน เป๊ะโอเคอะไรอย่างงี้นะสำหรับผมคืออย่างงี้ข้อแรก ส่วนข้อ2คือ เขามีคนในใจอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเขาก็มาคุยกับเราอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่รู้ว่าเขามีคนในใจ อยู่ก่อนหน้านี้อะไรเงี้ย ถ้าเรามารู้ทีหลังใช่ไหม เราจะทำยังไง ถ้าเป็นผมนะ โอ้ ถ้าเป็นผมจะแบบ ออกมาเลยนะ ผมจะไม่ถามเพราะว่าเราเป็นคนที่ ไปทีหลังอะคือเขามีคนที่มี คือเขามีคนที่อยู่ในใจของเขาอยู่แล้วเขามีคนที่แบบที่ชอบอยู่แล้วอย่างเงี้ย แต่เรามาทีหลัง มาทีหลังโดยที่เราไม่รู้ว่าเขามีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นผมผมจะคิดว่า ตัดปัญหาง่ายก็คือแบบ ก็ยังไงล่ะเราก็ต้องแบบ ตัดสินใจออกมาจากตรงนั้นเลยแล้วก็ไปในทางของเรา ไปหาชีวิตใหม่อะไรอย่างงี้สำหรับผมคิดนะ ตัดปัญหาด้วยการไม่ให้มัน เขาเรียกอะไรยืดเยื้อ หรือเป็นปัญหาอะไรที่ยาวกว่าเดิม แต่ถ้าเป็นเหมือนข้อแรกนะเขาน่ะคุยกับเราอยู่แล้วแต่เขาไปแอบคุยคนอื่นอย่างเงี้ยคือ มันต้องเคลียร์กันน่ะต้องเคลียร์กันต้อง คุยกันดีๆต้องใช้เหตุและผลที่มันเพียงพอแล้วก็ต้อง ดูว่ามันน่าให้อภัยไหมดูนั่นนี่นั่นไหมอะไรเงี้ย แต่ก็เข้าใจว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดนะ เรื่องที่ละเอียดอ่อนมันต้องแบบโอ้โฮผมก็พูดยากเหมือนกันแต่วันนี้ผมก็จะมาพูดในมุมของผมเพราะว่าผมเห็นเพื่อนเพื่อนผมใน Facebook เขาโพสต์แบบนี้ ผมก็เลยจะมาพูดในมุมของผมแบบนี้แต่ถ้าเพื่อนๆ มีความคิดเห็นและมุมมองที่ต่างจากผมอะก็คอมเมนต์แนะนำสอนผมได้ครับผมก็พร้อมที่จะเรียนรู้ครับผมเพราะว่ามันก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ผมยังไม่รู้เหมือนกัน <chuckles> แต่อันนี้ผมก็จะมาพูดในมุมมองของผมแล้วกันนะ อย่างที่บอกแหละข้อแรกต้องใช้เหตุและผลสำหรับผมนะ ต้องมีการแบบให้อภัยต้องแบบคิดอะไรดีๆต้องคุยกันดีๆส่วนข้อที่2สำหรับผมผมคิดว่ามัน ส่วนข้อที่2นี่ก็ค่อนข้างที่จะแบบละเอียดอ่อนเหมือนกันนะ <chuckles> มันก็แบบ เราต้องดูดีๆด้วยแหละแต่ถ้าเป็นผมผมจะคิดว่า ยังไงเราก็เป็นคนที่มาทีหลังอยู่แล้วใช่ไหม เราออกมาเลยดีกว่าออกมาจากจุดนั้นเราแบบตัดสินใจเด็ดขาดแล้วออกมาแล้วก็ไป เริ่มใหม่ไปทำอะไรใหม่ๆใช้ชีวิตใหม่ๆเพราะว่าคนเราในชีวิตเราก็ต้องมีอะไรที่แบบมีความท้าทายใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆต้องทำบนโลกใบเนี้ยมันมีมันกว้างอะมันมีอะไรให้เราต้องลองอยู่เยอะสำหรับผมคิด คนเรามีความฝันมีอะไรเราก็ต้องมีอะไรต้องได้ทำน่ะเรามีอะไรก็เรามีความฝันอะไรเราอยากทำอะไรเราก็ต้องทำ ถ้าเราจะมาอยู่ในตรงแคบๆเล็กๆปัญหาแบบแค่เนี้ย ผมคิดว่ามัน เรายังใช้ชีวิตไม่คุ้มสำหรับผมนะเลยเรายังใช้ชีวิตที่ยังไม่คุ้มมากพอเราต้อง ใช้ชีวิตที่มันคุ้มกว่านี้เราต้องทำอะไรที่มัน ยิ่งใหญ่สำหรับตัวเราเราต้องมีความ เราต้องมีความฝันมีความท้าทาย อะไรอย่างนี้ นั่นแหละครับวันนี้ก็ ฝากให้เป็นข้อคิดสำหรับเพื่อนๆพี่ทุกคนนะหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนมีความคิด แบบไหนยังไงก็เม้นๆมาแหละอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับผมก็จะเอาไปพัฒนาเรียนรู้เพิ่มเติม หรือว่า คำพูดของผมผมพูดตรงไหนที่มันไม่ถูกต้องมันไม่เหมาะสม หรือมันไม่ใช่อะไรเงี้ยก็แนะนำสอน เตือนอะไรก็ว่ากันได้นะครับผมก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วครับผมแต่ก็ ขออย่างเดียวก็อย่าด่าอะไรที่มันแรงๆก็แล้วกันนะครับผม <laughs> ผมก็พร้อมที่จะเรียนรู้ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆที่พี่ทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมก็จะทำคลิปอัปเดตลงเรื่อยๆไปนะครับผมมีเนื้อหาอะไรที่มัน มีสาระผมคิดว่ามันเอามาแนะนำมัน ผมคิดว่ามันเอามาแนะนำเอามา แชร์เพื่อนๆทุกคนได้ก็จะเอามานะครับก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมไปแล้วผมบ๊ายบาย